ท่านผู้ชมครับ ผมต้องเร่งมือแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้มีนายพรานท่านอื่นก็ออกมาล่าด้วยครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เกาะกลางน้ำนะครับ ผมมั่นใจว่าผึ้งอยู่ตรงนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าทิศทางผึ้งที่บินมาตรงดิ่งมาที่เกาะกลางน้ำตรงนี้แล้วครับ ต้องเร่งมือแล้วครับท่านผู้ชม ผมมาเจอก่อนครับท่านผู้ชม ผมได้เจอก่อนครับ หลังนี้เป็นของผมครับ โอเคครับท่านผู้ชม ผมให้ท่านผู้ชมมาดูรังผึ้งก่อนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นตัด ต้นไม้ไม่สูงนะครับท่านผู้ชม แต่ว่า ในการขึ้นตัดนี่ค่อนข้างยากครับ เพราะว่าเป็นหนามไผ่แล้วก็เครือหนามนะครับ กว่าจะขึ้นไปได้ก็ต้องใช้เวลานะครับ ไปเจอกันบนต้นไม้นะครับท่านผู้ชม ลุยกันครับ ลุยไปพร้อมกันครับ ขึ้นมาถึงรังผึ้งแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห กว่าจะขึ้นมาได้ลำบากมากเลยครับ ทั้งเครือหนามทั้งน้ำไผ่นะครับ น้ำไผ่ตรงข้างล่าง ต้นไม้นะครับ กว่าจะ บุกขึ้นมาได้ครับเอาลำบากครับ นี่ก็พร้อมครับท่านผู้ชม ลุยเข้าตีแล้วครับ โอ้โห แจ๋วเลยครับแบบนี้ท่านผู้ชม รังขาวสวยหัวน้ำปิดตาสวยๆครับ แบบนี้ไม่เหนื่อยแล้วครับ แบบนี้ สูงเท่าไหร่ก็ขึ้นครับ แบบนี้ถ้าเจอได้ถ้าได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ เพราะว่ามันรกมากครับ ต้องได้ ตัดพวก เครือเถาวัลย์ออก โอ้ทุลักทุเลมากเลยครับท่านผู้ชม เกือบตกต้นไม้ครับ แจ๋วเลยครับ แบบนี้ไม่เหนื่อยฟรีครับ แบบนี้ ยังไงก็ได้ทั้งวันครับ เจอรังสวยๆก็ต้องชมนานๆหน่อยนะครับ แต่ว่าโดนต่อยอ้วมไปแล้วครับวันนี้ <laughs> โดนต่อยเข้าไปที่ก้นครับ 1ตัวแล้วก็ที่หลังมืออีก1ตัวครับ โอเคมาครับ ลุยตัดกันครับท่านผู้ชม ขออนุญาตเอาหมดเลยนะครับรังนี้ นะครับ เพราะว่า ตามจริงก็อยู่ในบ้านนะครับ เพียงแต่ว่าผ่านมาหากันเยอะครับ เดินสวนกันยังกับตลาดสดเลยครับ ดีนะครับท่านผู้ชมที่ผมมาเจอก่อน ตามจริงก็มาเจอได้ไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำไปนะครับ ผมกำลังนั่งทำครบอยู่นะครับท่านผู้ชม ตามที่ผมคิดว่าน่าจะไปดูที่ดอกบัวนะครับ ผ่านท่านอื่นไปดูที่ดอกบัว ตัวที่ไป เอาเกสรดอกไม้ที่ดอกบัวนะครับ แล้วก็ นำมาในทิศทางที่ ผมเจอไว้ก่อนแล้วนะครับ แต่ว่า ยังไงก็เป็นของผมครับ เพราะว่าผมเจอก่อน นี่ครับท่านผู้ชมลูกอ่อนกำลังสวยเลยครับแบบนี้ โอ้โห แบบนี้แหละครับที่ต้องการตลาดต้องการครับ ส่วนเกสรที่ผมตัดทิ้งนะครับ แถวบ้านผมขายไม่ได้เลยครับ ไม่มีราคาเลยครับ ราคาคือ0 บาทเลยครับ โบเบไม่มีราคา ไม่มีใครซื้อเลยครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลงไปสรุปผลกันข้างล่างเลยนะครับ
ก็เป็นการสรุปยอดของวันนี้นะครับ ได้อยู่ประมาณ1 ขวดเหล้ากลมนะครับ เพราะว่ารังเขาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ แล้วก็ กิ่งไม้คอนที่เขาจับนะครับ เป็นกิ่งเล็กครับ โอ้ เกือบหัวทิ่มนะครับ ส่วนนี้ก็ เป็นลูกอ่อนนะครับท่านผู้ชม คือขออนุญาตตัดเอาหมดนะครับ เพราะว่า พานแถวนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าอยู่รับตาคนเงี้ย ผมก็จะตัดเอาแต่หัวน้ำนะครับท่านผู้ชม แต่รังนี้ขออนุญาตเอาหมดนะครับ ก็เหมือนที่ผ่านมานะครับ ถ้ารังไหน โอ้ เหมือนแม่มีแม่อีกตัวครับ ไม่ใช่แม่อ่อนนะครับ แก่ด้วยครับ ตัวนี้ต่อยได้ครับ ปล่อยเข้าไปครับ นี่ครับ โอเคครับท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ